สัวว่าสิได้เงินกับเจ้า งึดหลายงึดเท่าแก่เกาหลี ใส่คักใส่แน่เนาะเท่าแก่เอ้ยเจ้าก็ได้
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก
ป้าก็จะปลูกบักหงหลายหลาย มีดออกหน่วยพร้อมด้วยนะ มีสี่ห้าหน่วย สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันแต่เช้าเลย แต่เช้าเช้าแท้เช้าว่า แต่เช้าก็บ่แม่นแต่เช้า แต่ดึกเลย คือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ที่อ่าต่อจากคลิปแล้วนี่เนาะ ที่น้อยว่าน้อยย้ายเวียกย้ายงาน ย้ายมาเฮ็ดงานสวนสลัดคือเก่านั่นแหละ แต่ว่าเป็นสลัดเก็บใบ สลัดเก็บใบสีแดงหั้นนะ แต่กี้น้อยก็เคยไปเก็บมาแล้วเนาะ มื้อนี้น้อยสิพาไปเก็บ แต่ว่าไปเจอกับพี่เพบ่ฮู้ว่าสิเจอกับไผแด่เนาะ ตื่นแต่เช้าเลยมื้อนี้ ตื่นตั้งแต่ห้าโมงเช้า เพราะว่าอั่นเฮ็ดอาราไบท์มันต้องได้ตื่นดึกลุกเช้าเดะ ซั่วว่าอั่นรอให้เถ้าแก่มารับ เดี๋ยวให้เถ้าแก่มารับ ซั่วฮอดหน้างานก็สิประมาณหกโมงครึ่งหรือว่าเจ็ดโมงเช้าพู้นแหล้วเนาะ แล้วแต่ระยะทางว่าเราสิเดินทางไกลหรือช้า บ่อนน้อยพักก็มี อันเพื่อนร่วมงานพักอยู่นำกันสามคน บ่หนาว <laughs> ก็จะถามว่าคือนั่งอยู่นี่บ่หนาวบ่ว่าซั่น เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่หน้างานเด้อ มาฮอดหน้างานแล้วพี่น้อง เห็นบ่ต้นบักฮงนะ เห็นบ่ แต่ว่าน้อยบ่ได้เก็บบ่อนนี้ดอก มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ อันมันเฮาทางข้าง ป้าก็จะปลูกบักฮงหลายหลาย มีดออกหน่วยพร้อมด้วยนะ มีสี่ห้าหน่วย อยู่นี่บ่อนของน้อยสิเก็บนะ แนมไปเห็นกล่องสีขาวๆนั่น เถ้าแก่กำลังไปรับเอาเอื้อยแพรมา เดี๋ยวสิได้เก็บกับพี่แพรแล้วมื้อนี้นะ ข้างหลังก็แม่นสวนโสม ปานใดพี่แพรสิมาเนาะ มาพี่น้อง ลงมือเลยได้นี่ เก็บมาแต่เช้าพุ่นแหละ แต่ว่าหากก็มาตั้งกล้องโทรศัพท์ถ่าย เถ้าแก่เพิ่นบ่อยู่แล้วก็เลยแอบถ่าย ผักก็บ่ค่อยงามปานใด เพราะว่าพระเจ้าหาก็เก็บไปได้สองสามรอบนี่ล่ะ เก็บผักวันนี้สิกุ้มค่าน่ะ แหงบ่เนาะ สองคนกับพี่เพ อุ๊ยพี่เพก็ไปย้ายกล่องอยู่ พี่เพ รีบมาทักทาย แฟนคลับหน่อย หนูบอกว่าวันนี้มาทำงานกับพี่เพมาจากคังวันโด พี่เพห่างห่างหายกันมาโดนแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สองเอ้ยน้องแน่มือนี้นะ สิแล้วเฮาบ่ ฝนก็ตกเด้อมือนี้ ฝนตก ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง ปอกแป๊กปอกแป๊กลงมาอยู่ ฝนตกไข่แดงมันจังค่อยบ่ฮ้อน น้อยบ่มักยามอากาศมันฮ้อนๆเนาะ ฝนตกครึมๆมันสิเป็นตะนอนวะ แต่ว่าบ่ได้นอนเด้อ ทำงาน มาเฮ็ดอาราไบก็ดีคือกันพี่น้อง มันก็ได้อันนะเลิกเวียกไว้ก็จะว่านะเลิกห้าโมงห้าโมงแลง ถ้าเราเฮ็ดเวียกประจำมันก็สิได้เลิกเวียกค่ำเนาะ หกโมงหกโมงครึ่งพุ่นเด้ อันนี้เราเฮ็ดแบบนี้ เก็บแล้วแล้วเราก็รับ เลิกงานรับเงินแล้วก็กลับบ้าน บ่ต้องมาเก็บมาเมียนของให้พระเจ้าอีก คุณน่ะ เก็บกำใหญ่ๆแบบนี้แหละ เราใส่กล่อง
มาเป็นสมบัติของเราไง
<laughs>
ไปไปสลัดเป็นสมบัติของเขา
หมอแม่พี่น้องบัดเนี่ย เก็บสลัดแล้วเฮานึงเล่งย่างตายว่าสิได้เลิกไหวไหม ฟาดว่าให้มาเก็บบักขี้หินออกจากเฮาน่ะก็เจ้าปรับดินไว้แล้วว่าสิปลูกผัก ให้มาเก็บขี้หินออกว่าสั้นเขาแก่เกาหลีก็ได้เนาะ โอ้ย ไอเฮาน่ะเก็บผักนะเร่งแท้เร่งว่าสองคนแล้วเฮาเนาะพี่แพรเนาะ พี่แพรเคยทำไหมอะงานเก็บหินน่ะ ครั้งแรกมาเกาหลีได้หกปีละครั้งแรกห่างเลยได้เก็บว่าขี้หินออกเฮา มาแม่มาเก็บซอยกับแม่พี่น้องเอ้ย สัวว่าสิได้เงินกับเจ้า งึดหลายงึดเท่าแก่เกาหลี ใส่คักใส่แน่เนาะเท่าแก่เอ้ยเจ้าก็ได้ หลานก็ว่าเก็บแล้วไว้แล้วสิเลิกว่าซั่น
เราสองคนได้กี่กล่องน้อยไปเนี่ย ยี่สิบ
น้องได้สิบหก
สิบ สิบสามเป็นปะวะ สิบสามเป็นยี่สิบเก้าบ่
อืมก็สิประมาณนั่นแหละ ผักสลัดก็บ่ค่อยงามหรอก เบิดมือน้อยได้สิบหกกล่อง พี่แพรได้สิบสี่กล่องวันสิบสาม อืม กล่องที่สิบสี่บ่ทันเต็มพี่แพรเฮา ผักเบิดก่อนว่าซั่นไปไปเลิกสิไปฮับเงินว่าซั่นสมุเนมนั่นลากมานี่แหละ มาพี่ไว้น้อยมาเฮ็ดเวียกพี่ไว้ไปคนบักขี้หินออกเฮาว่าซั่นนี่แหละบักขี้หิน เลือกแล้วก็โยนออกข้างๆเฮา เก็บบักขี้หินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดว่างก็มาซอยกันเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเอาเงินสิได้เงินพร้อมบ่มื้อนี้ เฮ็ดเวียกก่อน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหก
อืม ใส่ถุงไว้ก่อน
หนึ่งสองสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเอาแปดเด้อเอาให้ตะปักเองเด้อ
อืม แปดหมื่นบอกพี่แพ้
แปดให้ ให้ตะปัก ให้ตะปักหมื่นหนึ่ง
อุ้ยมีแฮงมีแฮงมีแฮงได้เงินแล้ว จื้อ ได้มาแล้วพี่น้อง ได้มาแล้ว มีแฮงสู้ต่อ
วันนี้พี่เก็บของกระตุกไปแล้วเด้
มื้ออื่นตื่นแต่ดึก ตื่นดึกลุกเช้าอีก
หรือว่าตลัดมันหนักก็ไม่รู้
ไปแล้ววันนี้นะ
สี
เลิกง่าน
สี่สี่โมง
หนูเก็บของอย่างนี้เสร็จหนูไปเก็บของ
ตลาดสวยไหม
อืมไม่สวยของแกนะ
เดี๋ยวเก็บหมด